อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สาม สาม สี่ สาม สี่
A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า เปิดให้บริการแล้ววันนี้ ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องพักใหม่ สะอาด ที่จอดรถสะดวกสบาย A Place เพชรเกษม หกสิบเก้า โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม หรือ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า ห้า เก้า หก สี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Meet and Eat วันนี้เราอยู่กันที่ถนนเอกชัย จะพามาทานอาหารเวียดนามที่เปิดมากว่า ยี่สิบห้า ปี ที่ร้านนี้เลยค่ะ แอมเฮืองอาหารเวียดนาม ร้านแอมเฮืองอาหารเวียดนามตั้งอยู่ติดถนนเอกชัย อยู่ตรงกลางระหว่างทางเข้าซอยเอกชัย หกสิบสองทับหนึ่ง และซอยเอกชัย หกสิบสอง โดยคุณจอยเจ้าของร้านได้เล่าให้ฟังถึงที่มาของร้าน ว่าเปิดร้านอาหารเวียดนามด้วยความชอบ บวกกับที่ครอบครัวมีเชื้อสายเวียดนาม ซึ่งเป็นรุ่นที่สามที่อาศัยอยู่ที่ประเทศไทย และอาหารเวียดนามที่ทำขายก็เป็นอาหารเวียดนามแท้ๆ ไม่ได้เรียนมาจากที่ไหน เพราะทำทานเป็นประจำอยู่แล้ว มาถึงร้านอาหารเวียดนามทั้งที เมนูที่จะขาดไปไม่ได้เลยเป็นอย่างแรก นี่เลยค่ะ แหนมเนือง สำหรับแหนมเนืองของทางร้านจะให้ผักมาเป็นชุดแบบหลากหลาย หมูนุ่ม เครื่องเคียงอื่นๆ แผ่นแป้ง ห่อแล้วทานคู่กับน้ำจิ้มสูตรเฉพาะของทางร้าน อร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ทางร้านยังมีเมนูอื่นๆที่เลือกใช้วัตถุดิบอย่างดี และทำเองทุกขั้นตอนอย่างพิถีพิถันในทุกๆเมนู ไม่ว่าจะเป็นขนมปากหม้อยวนที่ใช้หมูสดอย่างดี ผัด สามถึงสี่ ชั่วโมงเพื่อให้ส่วนผสมคลุกเคล้ากันจนแห้ง แล้วห่อด้วยแป้ง เส้นหมี่หมูย่างที่ใช้หมูหมักกับเครื่องปรุงและตะไคร้ ราดด้วยน้ำจิ้มรสเปรี้ยวหวาน ขนมเบื้องยวนกุ้งสด เป็นขนมเบื้องยวนไส้เค็มแบบดั้งเดิม หอมอร่อย แป้งบางกรอบ พิซซ่าเวียดนาม พิซซ่าเวียดนามไส้แน่นๆ แผ่นแป้งบาง เพราะใช้แป้งข้าวเจ้างาที่มาจากท่าบ่อ และปิดท้ายกันที่กาแฟหยดเวียดนาม กาแฟสไตล์เวียดนาม เพราะใช้เมล็ดกาแฟที่ส่งตรงมาจากเวียดนาม ร้านแอมเฮืองอาหารเวียดนาม เปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สามารถสั่ง เดลิเวอรี่ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สาม อย่าลืมนะคะ นึกถึงอาหารเวียดนามแท้ๆ ต้องร้านแอมเฮืองอาหารเวียดนาม รับรองอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm